เกมที่ยิมเนเซียม 6 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ ธรรมศาสตร์สเตเลียนอันดับ 4 เปิดบ้านรับการมาเยือนราชนาวีอันดับ 10 ครับ ทีมเยือนเคลียร์ก่อนครับ แล้วก็นี่ครับเปิดมา ตัดได้ลูกนี้กูเวย่ายิงดาบแรกติดบล็อกแล้วจังหวะสุดท้ายมาจ่ายให้ทางสุพนัทนิ่มสุพรรณครับถวายพานขึ้นมาโอ้16 วินาที ธรรมศาสตร์ขึ้นนำ 1-0 ครับ3 คนครับฝ่าวงล้อมของทางกูเวย่าแล้วยิง จ่ายให้เพื่อนยิงลูกนี้นะครับ แต่โล่งๆเลยครับทางสุพนัท ขึ้นนำเร็วครับธรรมศาสตร์ แล้วก็ หลุยขึ้นมาอีกครั้งครับลูกนี้ สกัดกันพลาดมาให้กูเวย่าฉกแล้วก็โอหลบ ผู้รักษาประตูเข้าไปยิงเป็น 2-0 ครับ1 นาทีกับอีก3 วินาทีครับธรรมศาสตร์หนีห่าง 2-0 ครับ นี่ครับแนวรับที่ไม่เข้าใจกันแล้วครับ แล้วเจอกูเวย่าที่ดักรออยู่แล้วครับแตะบอลหลบ1 จังหวะแล้วก็ยิงโล่งๆเข้าไป กำลังมั่นใจเลยครับช่วงนี้เตโก้กูเวย่า ตรงนี้ตัดได้ของทางฟาบิซิโอลุยขึ้นมาจ่ายไปติดแล้วมาเข้าทางวอลเล่ลูกนี้หายไปเลยครับ วีรศักดิ์ศรีชัยยิงให้ ธรรมศาสตร์เตเลียนหนีห่าง 3-0 ในช่วง1 นาทีครึ่งของครึ่งแรกนะครับ เริ่มเกมมาเพียง นาที30 วินาทีครับธรรมศาสตร์ที่นำห่าง 3-0 ครับ ยิงได้เด็ดขาดมากครับวีรศักดิ์ วอลเล่สายลูกนี้เข้ากับจะสามเหลี่ยมไปเลย นี่พยายามจะตอบโต้ครับขึ้นมาตรงนี้ของเดโชได้ฉีดยาเสาแรกก็ติดเซฟทางพนุรัตน์โอรานครับ นี่ไงครับ เสาแรกที่ยังปิดดีแล้วครับเจ้าเจมส์ บอลทิ้งมาของทางธรรมศาสตร์ ลูกนี้ธีรวัฒน์ ทะลุช่องมาแล้ว ปรัชญาศรีมันตะครับฉีดยาเข้าเสาสองครับ 4-0 ครับ9 นาทีที่ธรรมศาสตร์หนีห่าง ยิงได้เด็ดขาดเลยแหละครับ ปรัชญาปลดล็อกสกอร์แรกของเขาใน ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับในฤดูกาลนี้นะครับนี่ครับจังหวะทะลุช่องขึ้นมาต้องชมคนจ่ายด้วยแหละครับธีรวัฒน์วิชางามครับโจโกะ แล้วก็โอกาสลุ้นของทางราชนาวีบ้างครับเน่งๆลูกนี้ สายไปติดเซฟครับของทางพนุรัตน์โอราน ถือว่ายิงดีแล้วล่ะครับ แต่ว่านาที 13 ครับมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นครับ มีจังหวะศอกแล้วโตต้าเนี่ย นอนลงไป เลือดอาบเต็มหน้าเลยนะครับ ทางราชนาวีตัดสินใจ ขอลานอกเพื่อมาดู video support ครับเปิดมาดูเนี่ยมองว่าเตียโกกูเวย่าไปศอกใส่ทางโตต้าครับผู้ตัดสินตัดสินใจเรียกกูเวย่ามาแล้วก็ให้เป็นใบแดงครับ ทำให้ กูเวยาจะติดโทษแบนอีก2เกมหลังจากนี้ด้วยแล้วก็ ช่วงที่ประตูคนเยอะกว่ายิงไม่ได้ครับลูกนี้พอครบ2นาทีเนี่ย ทางราชนาวีทำไม่ได้ครับเป็นธรรมศาสตร์ที่ลงโทษแล้วครับ ธนาทิพย์แสงสังครับที่สปีดลงมาจากข้างสนามครับเวลาครบ2นาทีเติมผู้เล่นเท่ากันแล้วก็ชกบอลลากเข้าไปหลบทางทรงศักดิ์เหล่าเคนครับแล้วก็ยิงโล่งๆเข้าไป นาที15ครับธนาทิพย์ที่ลงมายิงประตูแรกในเกมนี้ แล้วก็ลุดมาลูกนี้ธนาทิพย์อีกครั้งสับลูกนี้แล้วฉีดยาดิดเรียด เป็นประตูที่2ของเขาในเกมนี้ครับแล้วก็เป็นประตูให้ธรรมศาสตร์หนีห่าง6-0ครับ บอลให้มาจากธนพลมณีเพชร นี่ดูสเต็ปเท้าของทางเจ้าปอนครับ 6-0 ในครึ่งแรกพยายามจะตอบโต้ครับโตต้ายิงติดเซฟแล้วจะวิ่งมาซ้ำของทางสุทธิพงศ์ศรีอ่อนก็จังหวะซ้ำที่ไม่เข้ากรอบแล้วครับ ครึ่งแรกจบด้วยสกอร์ 6-0 นะครับ มาครึ่งหลังครับ ลูกนี้ใจลุยขึ้นมาแล้วยิงเหรอว่า ติดเซฟของทางพานุรัตน์ครับแล้วก็ แย่งบอลจากเท้าเลยครับจังหวะนี้ของพีรพลตากิมนอกให้ฟาบี้พีรพลตบเสา2แล้วก็ยิงโล่งๆของธีรวัฒน์วิชางามครับเป็น 7-0 ครับนาที 31ดูอีกครั้งครับไปแย่งมาจากเท้าของ พีรพลตากิมนอกนะครับเล่นกับฟาบี้แล้วก็ตบมาให้ธีรวัฒน์ยิงที่เสา2โล่งๆไม่พลาด จังหวะนี้โตต้างัดมาแล้ววอลเล่ตามน้ำว่าติดเซฟ ของทางพานุรัตน์ครับจังหวะยิงของกิติพงศ์ เสียบอลอีกแล้วครับแล้วก็ธนาทิพย์ที่แฮตทริกครับ เอาจนได้แล้วครับแฮตทริกแรกของเขาในฤดูกาลนี้นะครับ ย้ายมาเล่นในเลกที่2ดู3คนครับ ฝ่ามาแล้วก็ยิงหักข้อเข้าเสาแรก เป็นราชนาวีลูกนี้โตต้าเปิดมาเสา2แล้วก็มาตีไข่แตกได้สำเร็จนะครับ1-8ครับนาทีที่35ครับ ไล่มา ดึงจังหวะแล้วรอจนปิติชาธราศักดิ์เนี่ยเติมขึ้นมานะครับที่เสา2แล้วก็จ่ายยัดให้ปิติชาเนี่ยยิงเข้าไป มาตีไข่แตกได้ในช่วงท้ายเกมนะครับ ทางราชนาวี นี่จังหวะสายเต็มข้อติด ปลายมือนิดนึงครับแล้วก็บอลพุ่งไปชนสามเหลี่ยมยังไม่ได้ประตูที่2ครับแล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับทำให้จบเกมครับ ธรรมศาสตร์สเตเลียนเปิดบ้านชนะราชนาวี8-1ครับ เป็นผลในการแข่งขันคู่แรกนะครับ สำหรับเกมคู่นี้ครับ ผมธนพงษ์ขวัญแก้วและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ